สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ดาจะเก็บผักขมไปนึ่งด้วยนะคะ นึ่งหลายๆอย่างรวมกันเนาะ นี่ผักขมเราก็เก็บเอาตรงนี้นะคะ อันนี้ใบแก่มันเราเก็บออกดีกว่า
ตื่นแล้วเหรอ
ผักขมมีต้นเดียว กินได้ตลอดเลยนะคะ นี่ นี่ เราเก็บเอาแหนงมันแบบนี้แหละค่ะ เราไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ ถ้ามันโต ถ้ามันโตขึ้นสูงๆ เราตัดแค่ยอดมันออกนะคะ แล้วเราก็จะเก็บเอา นี่มันก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็จะได้กินผักขมที่มันอ่อนๆนะคะ นี่ โดยที่เราไม่ต้องหว่านใหม่เลยนะคะ ยิ่งเก็บมันก็ยิ่งแตกเหมือนผักหวานของเรานี่แหละค่ะ เห็นไหม ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียว
รู้อยู่ แล้วก็ยัง
เราก็ได้ผัก
รู้อยู่แล้วก็ยัง
กินตลอดทั้งปีเลยนะนี่ ผักขมนี่ มีแค่ต้นเดียวหรือว่าสองต้น สามต้น นี่ มีแค่สองต้น สามต้น ก็พอแล้วนี่ เอาไปนึ่ง ยิ่งเก็บมันก็ยิ่งแตกนะคะ
ไม่ได้เมื่อคืนเล่นเล่นไม่
นี่ แล้วเราก็ได้ผักที่มันอ่อนด้วยนะคะ ผักที่มันอ่อนแล้วก็สวย
เป็น
แล้วก็อร่อยด้วย ผักขมก็มีประโยชน์นะ
หมดไหมคะเจ้านั้น
เขาบอกว่าคนที่จะลดน้ำหนักน่ะ
นี่นี่ของว่ากินได้
ให้กินผักเยอะๆเนาะ
อืม
โอ้เพราะมันเป็นอาหารไทยเนาะเมื่อคืน
ให้กินผักเยอะๆเราเก็บให้หมดเลยนะคะ
กับข้าวอะไรกับข้าวอะไรก็
เก็บเป็นรุ่นไปเลย
แต่เราก็กินแล้วเผ็ด
เก็บให้หมดไปเลย เพราะว่ามันขึ้นมาใหม่ มันก็จะได้สวยพร้อมกัน
ต้องหากับ วันนี้อากาศเย็นนะคะ
ผักเลยเราก็ลวก
โพกหัวโพกหน้าเหมือนไปไล่ไปนาเลยตอนนี้
อืมมันขึ้นมาใหม่ มันก็จะได้ขึ้นพร้อมกัน เหมือนเก็บผักหวานนั่นแหละ
เราก็กิน
เก็บผักหวานแล้วมาเก็บให้หมดพร้อมกันเลยนะคะ
วันนี้ก็
ส่วนผักกาดดอกเราก็เก็บเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นดอกแล้วนะคะ
ลวกผัก
คุณนัท
แก่แล้ว
วัฒน์สวัสดีค่ะคุณวันสวัสดีค่ะ ตื่นแต่เช้าเลย
สวัสดี
นะคุณราชาได้สวัสดี นะ
ส่วนมันแก่แล้วก็เอาไว้ทำพันธุ์
คุณสวัสดีทุกคนนะคะพี่หอมใหญ่สวัสดีค่ะ คุณเคเค
ส่วนข้าว
สวัสดีค่ะ คุณจำเนียนคุณกาญจนาสวัสดีค่ะคุณลาตรีสวัสดีค่ะ
เราก็สุกแล้ว
คุณสมหมายคุณสมคิด คุณบรรลือ อันนี้ใครคุณคุณนี่หรือเปล่าเนาะจำไม่ได้เลย ย่าฉันไม่รู้ว่า ป้าจะบ้านกินอะไรเย็นนี้
นี่ข้าวนะคะ คนๆให้มัน
เออได้ยินเสียงเจ้าอยู่ก็อันนี้เขาว่าเขาไม่ออกไปเขามีปืนเขาว่าอย่างนี้
คนๆให้มันนิดนึง
โอ้โห
เขาไม่ได้ออกไปเขาไม่มีปืน ไม่ได้ไปหาปืน
ก็เลย ดูไปที่ครัว
เสียงเสียงจะมา
คนๆนิดนึงเนาะ
ซักผ้าซักผ้าปูที่นอน
ยาซักมือแต่หนูไปไหนซักเครื่องซักผ้า
แล้วเราก็ใส่กล่องเลย
โอ้
เขาก็บอกอยู่ให้ไปเอาไปซักก็ได้เสร็จก่อน
ย เป็นอะไรเนาะเขียนภาษาอะไรอ่านไม่ออก
เสร็จแล้วนะคะข้าว ทีนี้เราก็
เป็นภาษาแบบว่าอะไรอะ
ตั้งหม้อเหมือนเดิมนี่
อิรักนะ
ไฟแรงๆเลยนะคะ
เนี่ยอ่านไม่ออกเลยนะคะคืออะไร
ผักเราจะได้เขียว
ขอบคุณนะคะสำหรับ การติดตามชมของป้าที่บ้านดูคลิปให้อีกต่างหากนะคะเข้าไปได้ก็
แต่ต้องเอามะเขือใส่ก่อน อุ้ยมะเขือมันต้องเอาใส่
โปรไฟล์ได้นะคะถ้าอ่านไม่ออก
มะเขือมันต้องเอาใส่นี่เลยเพราะว่ามันจะไม่สุก เพราะว่าผักมันสุกเร็ว
ไปถึงพี่น้องเอ้ยนะ
ดอกแคลงไป
อยากดังแต่ต้องดังไปจริงอยากดัง
อยากดัง เบื้องหลังเบื้องหลังความดัง
ผักขมใส่ที่หลังนะคะผักขม เพราะว่าผักขมมันจะสุกไว
เออเพียงสองเรื่องก่อไฟติดนะ
เพียงสองลูก
เราก็จะได้ผักที่เขียว
ลงไป
เร่งไฟให้แรงปิดให้มิดชิด
อืม แต่วันนี้อากาศเย็นกว่าเมื่อวานนะคะพี่
อากาศเย็นก็ว่าจะอาบน้ำไม่ได้แต่อาบได้
ถ้าปั่นมันมันน้ำเย็นมัน
แป๊บเดียวนะคะผักก็จะเขียวแล้ว
อุ่น แบบว่าน้ำอุ่น
ซักผ้าแล้วก็เลยอาบ
ส่วน
ซักผ้าก็เลยอาบ
ดินนะคะดินที่ แม่ดาผสมไว้
มันจะไม่หนาว
รดน้ำไว้สามวันแล้วนะคะ
ถ้าที่บ้านตื่นมาปุ๊บ
รดน้ำไว้สามวันแล้วเนาะ
ออกมาอาบเลยไม่ทำอะไรเลย เปิดน้ำแล้วก็ประมาณ
พร้อมที่จะปลูกแล้วนะคะนี่
สองสามนาที
เพราะว่าปุ๋ยมันปุ๋ยมันก็ผสมกันกับดินแล้วนะคะดินมันก็จะร่วนชุยแล้วเนาะ
มันก็จะเย็นนะเย็นสบายสบาย
ทีนี้เราก็พร้อมที่จะเพาะปลูกแล้วนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะค
มา กอง
วิธี
ะสวัสดี
ไฟนะคะคือ
ผสมดินให้มัน
ทุกท่านนะคะท่านสวัสดีค่ะ
นี่นะคะ
รดน้ำไว้สามวันก็คือ
สบายดีค่ะสวัสดีนะคะ
ปุ๋ยคอกน้ำปุ๋ยนะคะมันละลายเข้าไปในดินแล้วเนาะมันซึมลงไปในดินแล้ว
ขอให้อยู่สบายแล้ววันนี้สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
จะ
เม็ดทานตะวันนะคะ
จะจะว่าสวัสดี
ยา
เม็ด
สะบัด
ชี
ทานตะวันที่
สู้ หนาวค่
แม่ดาเก็บไว้
ห
ะ
นั่นแหละค่ะ
นาวนะคะนาง
พูดไม่ได้แล้วสะบัด
เราจะ
หนาวจน
ปลูกเม็ดทาน
เลย
ลิ้นพันกัน
เพาะเม็ดทานตะวันนะคะอันนี้เพาะ
ลิ้นพันกันแล้ว ไฟก็
ไว้ผัดนะคะ
อ่าขึ้นแล้วเนี่ย
ไว้ทำกับข้าว
สี่ก็จะ
เนี่ย โรยลงไปเลยนะคะ
ความอบอุ่นก็จะมาแล้วนะคะ
โรยลงไปเลย
ความอบอุ่นก็มาแล้ว
เดี๋ยวมารอกันนะคะมาลุ้นกัน
เว้ยเอาไว้กินอีกไหมย่าตักกิน
กินได้ไหม
ใส่ให้เยอะๆเนาะเอาให้มันได้พอผัดเลย
โลมันก็มีสองหวี
กินได้หลายหลายวัน
เมื่อคืนก็มีน้องขึ้น
เราจะเพาะให้เหมือนถั่วงอก
พี่แอนสวัสดีค่ะคุณเอียนคุณสวัสดี
นี่อันนี้อันนี้คือแม่ดาเก็บไว้นะ
สวัสดีค่ะ เป็นไง
ใส่เยอะๆให้มันได้เหมือนถั่วงอกนี่
ก็ สามทุ่ม คิ้วมันมามันก็สวยมาก
แล้วเราก็จะผัด
เอา มันยังไม่
ต้นทานตะวัน
ไม่ร่อนมาเหรอ
ไม่ร่อนแต่ว่ามันเป็นอะไรนะเป็น
มันก็เตะมาเหมือนที่ไหน
แล้วก็
ไม่ไม่ใช่
กลบไปด้วยทรายนะคะ
ยัง มันออกมาแบบมันก็เอาให้ย่าดูย่าโอ้สวยสวยมาก
ทรายที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่
เขาก็บอกว่าไปทำเลยจ้าไปทำเลยก็ไปทำไปทำก็สวย
ปิดเลยนะคะ เดี๋ยวมันขึ้นมาก็จะสวยนะคะ
มันอันนี้แล้วเราแก่แล้วคิ้วมันตกแล้วเพราะว่ามัน
เสร็จแล้ว
มันย่นแล้วเนาะมันไม่เหมือนเด็กเขาเขาเด็กเขาทำเขาแล้วเขา
ง่ายๆนะคะ
ถ้าเราไปทำมันก็
เราจะเพาะต้นทานตะวัน
เรา เรา
คือดินที่เราเตรียมไว้แล้วสามวันนะคะ มี มีปุ๋ยคอก
ได้
ครึ่งหนึ่งดินครึ่งหนึ่ง แล้วก็
ทำค่ะ
แล้วก็ปุ๋ย เคมีนะคะ ยูเรียนะคะ หนึ่งกำมือนะคะ และทีนี้ เราก็แค่รดน้ำนะคะ ส่วนผักนะคะ เราใส่ผักขมที่หลังนะคะ ผักขมมันสุกไว
ย่าอาชีดูแลตัวเองอ๋อดูแลตัวเอง อัน ไม่นานเขาเราจองคิวไว้เราไปแล้วก็
ใส่ผักขมลงไป
สวัสดีนะคะ
แล้วก็ปิดไว้สักนิดนึงนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ
คุณสายใจ
ส่วนน้ำนะคะ น้ำที่เรา ใช้ล้างผักล้างอันนี้เราก็รดต้นไม้ไปเลยนะคะ
ทำกับข้าว
อืม
นี่
ตามภาษาไปได้
นี่
ต้องเข้าสู่
เออสองครั้งแต่ยังเรียกกัน
แต่ย่าไม่มา คุณบำรุงสวัสดีจ้า สู้สู้ค่ะหนาวจ้า ที่โคกหนองนานะคะหนาวนะคะย่าจะ หันหันหันมาทางนี้
หนาวก็เลยต้องทำแบบนี้
หัน
ไปเดี๋ยวเราไปดูนึ่งผักกันนะคะ กับข้าวนะคะ นี่เก็บเอา ผักในรั้วในสวนของเรานี่แหละค่ะ ชึบนี่เราก็จะได้ผักที่ เขียวนะคะ นี่สุกแล้วนะคะนี่ ผักที่เขียวมากเลยนะคะ เห็นไหม พอเราใช้ไฟแรงนะคะ เราใช้ไฟแรง ผักของเราก็จะเขียวโดยที่ไม่เปื่อยนะคะ สวทางโน้นก็นั่งฟิงไฟอยู่นะคะ ที่เรานั่งจุ่มกันอยู่สามสวนั่นแหละค่ะ
สวอีกสวหนึ่งไม่มานะคะแยกวงแล้วนะคะบาง
สองสวนะคะ กำลังนั่งอยู่กองไฟยังไม่แยกค่ะ เดี๋ยวไป
คุณพร
ดูผักของเราว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่ ชึบโอ้โหแค่นี้ก็ได้แล้วผักนะคะ
ชนะแล้ว
กับข้าว สุกแล้วนี่เรียบร้อย แถมยังปิ้งย่างอีกได้นะคะมันเป็นถ่านเนาะ
ดี
เรานึ่งข้าวสุกแล้วนะคะ ไฟเป็นถ่านนะคะปิ้งย่างได้อีก เนี่ย
ได้แล้ว คนที่อยู่กรุงเทพคงยังไม่
ดูผักน่ากินไหมคะนี่ น่ากินไหมคะผักเขียวเลยนะคะแต่สุกนะ ผักนี้เขียวแต่สุกเพราะว่าเราใช้ไฟแรงไง น้ำมันเดือดอยู่เนาะเรายกหม้อข้าวลง นี่เห็นไหมล่ะคะผักเขียวแต่นิ่มนะสุกนะนี่ สุกผักเขียวนะคะ โดยวิตามินมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะนี่ เนาะถ้าเราลวกน้ำมันก็จะออกไปในน้ำนะคะแต่ถ้าเรานึ่งมันไม่ได้ไปไหนเลยนะคะวิตามินยังเต็มอยู่ในผักเลยนะคะ สำหรับเมนูมื้อเช้านะคะ
บรรยากาศดีเลย
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ